ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ มีสุขมีทุกข์ ตามหลักอริยสัจสี่ ทุกข์บางทีมันไม่ได้ดั่งใจเรา ก็เรียกทุกข์ ทุกข์จร มันประดังประเดเข้ามานะฮะ ในแต่ละวัน เยอะ เยอะครับ ก็ได้ ลิ้มรสชาติของมันนะ มัน มันเจ็บ มันแสบ มันทรมานแค่ไหน เอามาเป็นพลังบวก ที่จะ ทำให้เราเข้มแข็ง ลบด้วยปัญญา ลบด้วยมันสมองเนี่ย ขอบคุณนะ ขอบคุณ กับปัญหาอุปสรรค ที่เข้ามา มาทดสอบเราว่าเรา แข็งแค่ไหน ยอมแพ้ไม่ได้ครับ อ่อนแอก็แพ้ไป ก็ ต้องลุยแหละครับ ลุยแล้วก็มีโอกาสรอด มีไหมอ่ะ มีไหมหล่นมาจากฟากฟ้าหกล้านเนี่ยมีไหม อยากเจอมันมั่ง แต่ว่ามีไหมล่ะ ถ้าไม่ออกไปทำงาน มันจะได้เงินไหม ถ้ามันได้ทุกอย่างตามที่ใจเราปรารถนา มันคงจะดีอะ แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้ ไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ย ไม่งั้นมันคงไม่มีคนรวย ไม่มีคนจนกันหรอก คนไม่มีขาเขายังสู้เลย ไม่มีแขนเขาก็สู้ เขาตาบอดเขาก็ทั้งสองข้างเขาก็ยังสู้ แล้วเราล่ะ เรามีครบหมดเลย สามสิบสองประการ ขออย่างเดียวอ่ะ อย่าพิการทางปัญญาก็พอ มีทางเดียวสู้ เชื่อครับ เชื่อ บางครั้งก็ท้อบ้าง เป็นเรื่องปกติธรรมดา ขอบคุณผู้ให้โอกาสทุกคน ขอบคุณคนที่ดีๆนะครับ ขอบคุณคนที่มองเห็น แต่ตัวเรานี่สำคัญครับ ตัวเรามองเห็นไหมเท่านั้นแหละ เป็นกำลังใจให้ครับ เป็นกำลังใจให้เจ้าของ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนด้วยครับ สู้ครับผม สู้ สู้แล้วมีโอกาสรอดครับ มันจะเหนื่อย มันจะทุกข์แสนยากแสนเข็ญแค่ไหน มัน มันไม่เกินความสามารถของเราหรอก ขอให้เราทำจริงๆนะ อย่าทำเล่นๆขอบคุณครับ สู้ๆนะฮะ สู้ๆ สวย